อันนี้คือเชลเล็กนี่เป็นเชลเล็กสำเร็จรูปนะครับเชลเล็กสำเร็จรูปของ NS นะครับเชลเล็กเนี่ยมีทั้งเชลเล็กผงและก็เชลเล็กน้ำนี่เชลเล็กน้ำไม่ต้องผสมอะไรสามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นเชลเล็กผงเชลเล็กผงใช้เพราะอะไร เพราะทำงานเยอะทำงานมาก แล้วก็ทำเรื่อยๆ จึงนิยมซื้อมาเป็นกิโล ซื้อมาเป็นหลายๆกิโลมาผสม ซึ่งถ้าเอาเป็นมา1กิโลเนี่ยแอลกอฮอล์เชลเล็กจะผสมด้วยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ มีส่วนนะครับ ซื้อมาสี่มี3ส่วนก็เอาออกสักส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าอันนี้เป็นสี่เขาจะเว้นไว้ประมาณสักหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนเราก็เทออกสักส่วนหนึ่งแล้วใส่ไป1กิโลนะครับแช่ไว้ข้ามคืนยิ่งดีนะครับ หรือถ้ารีบ1-2 ชั่วโมงเราก็สามารถไปตากแดดไว้หน่อยให้มันละลายให้เร็ว แล้วจึงมาทำการ เทเอามาใช้งานนะครับเชลเล็กสำหรับเชลเล็กผงส่วนถ้าใช้สะดวกก็เป็นเชลเล็กสีเชลเล็กสีมีทั้งเชลเล็กสีใสเชลเล็กสี มือเชลเล็กสีใสก็คือเป็นเชลเล็กที่ไม่มีสีเราสามารถนำมาทาชิ้นงานแล้วสียังคงเดิม สีอาจจะเข้มกว่าเดิมหน่อยแต่มันยังอยู่เหมือนเดิมโดยที่ไม่เหมือนกับเชลเล็กสีเช่นเชลเล็กออกสีโอ๊กสีแดงสีดำแบบนี้เหมาะกับทำงานที่คล้ายกับว่าเราทำไม่ค่อยคือเอาไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่เอาแค่สร้างโทนขึ้นมาหน่อยแล้วก็เคลือบหรือไม้ที่ไม่มีลาย เช่นไม้ยางอย่างเงี้ยไม่มีลายเอาเชลเล็กสีใส่ก็ได้ลดการย้อมสีก็ได้แต่ไม่นิยมในงานเฟอร์นิเจอร์ทีวีไม่นิยมส่วนใหญ่ใช้เชลเล็กใสนะครับใช้เชลเล็กใสดังนั้น เราจึงมีการเก็บโป๊แสดงว่าทาเชลเล็กที่ไม้เชลเล็กเนี่ยจะทำให้ไม้มีความคงทนสดใสอยู่เสมอนะครับเนี่ย